ในชีวิตเราจะเจอคนอยู่สองแบบ แบบแรกคือคนที่พูดดีต่อหน้า แต่ลับหลังคิดไม่ดีต่อเรา และอีกแบบคือคนที่อาจพูดไม่หวาน แต่จริงใจกับเราทั้งต่อหน้าและลับหลัง อย่าหลงกับคำพูดที่หูได้ยิน ให้ดูการกระทำที่ตาเห็น และความจริงที่ใจรู้ บางคนยิ้มให้เรา แต่ใจเขาแอบอิจฉา บางคนเงียบกับเรา แต่คอยช่วยอยู่ห่างๆ จำไว้นะ คนดีต่อหน้าอาจมีร้อย แต่คนจริงใจต่อหลังอาจมีแค่หนึ่งเดียว อย่ากลัวคนคิดร้าย เพราะคนแบบนั้นน่ะ เขาแพ้ใจตัวเองอยู่แล้ว แต่จงรักษาคนที่คิดดีกับเรา ทั้งต่อหน้าและลับหลัง เพราะนั่นแหละ คือคนที่ควรอยู่ในชีวิตเราให้นานที่สุด